สวัสดีจ้า กลับมาพบกับนี้นะคะ จาก RegentHome Car อีกแล้วนะคะ มื้อนี้เราอยู่กันหม่องเก่านะคะ อยู่กับโชว์รูมนะคะ รถมือสอง RegentHome Car ราชพฤกษ์นะคะ มื้อนี้นะคะนี่มีกระบะนะคะ ยอดนิยมนะคะ มานำเสนอพี่ๆน้องๆนะคะ เหมาะสำหรับฤดูกาลนี้แห้งเลยนะคะ เพราะว่าใกล้จะถึงเวลาท่องเที่ยวแล้วนะคะพี่น้องขาและก็เป็นกระบะนะคะ ที่ใช้งานได้ครบทุกฟังก์ชันเลยนะคะบ่ว่าจะเป็นไปเที่ยวหรือว่าขนของก็ได้นะคะ นั่นก็คือนะคะ Toyota Hilux นะคะ REVO นะคะ ตัวท็อปเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะคะ เป็นโมเดลผลิตในปี สองพันสิบเจ็ด นะคะพี่น้องขาและก็จดทะเบียนในปี สองพันสิบเจ็ด พร้อมนะคะ มื้อนี้นะคะพิเศษสุดๆเลยนะคะ RegentHome Car ของเฮานะคะนำมาขายเพียงแค่ราคา หกแสนสามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ยังบ่พอนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทส่งรถฟรีทั่วไทยกับ RegentHome Car ได้เลยนะคะ แต่ว่านะคะมื้อนี้นะคะนี่สิพามาเบิ่งนะคะว่า REVO คันนี้นะคะ มีดีอีหยังนะคะ และก็น่าใช้จังใดนะคะ แต่ว่าก่อนที่ไปเบิ่งการรีวิวนะคะ นี่ขอให้ทุกคนนะคะ กดไลค์กดแชร์ก่อนนะคะ กดติดตามให้นี่พร้อมนะคะ แต่ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้นำนะคะพี่น้องคะด้านแรกของเขานะคะที่จะพามาเบิ่งเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นโฉมหน้า Rocco นะคะ ตัวนี้เขามีการแปลงหน้าโฉม Rocco ให้แล้วนะคะ ซึ่งโดดเด่นมากๆเลยนะคะ กันชนนะคะก็จะเป็นตัวสีดำเงานะคะ หน้า Rocco แบบเท่สปอร์ตดุดันมากๆเลยนะคะ ตกแต่งด้วยแถบโครเมียมเหมือนเหมือนเดิมนะคะพี่น้องคะและกลับมาพร้อมโลโก้ของ Toyota เช่นเดิมเลยนะคะ ตัวนี้นะคะบอดี้ด้านนอกของเขานะคะ เป็นตัวสีบรอนซ์เงินนะคะพี่น้องคะสีสวยแล้วก็แบบเปล่งประกายมากๆเลยนะคะ เวลาออกแดดโดดเด่นแล้วก็ดูแลรักษาได้ง่ายนะคะ ค่ะด้านหน้าของเพิ่นนะคะก็จะมาพร้อมนะคะ ไฟคู่หน้าแบบโปรเจคเตอร์เลยนะคะสำหรับด้านล่างนะคะก็จะให้มาพร้อมไฟตัดหมอกขอบโครเมียมเช่นเดียวกันนะคะ แบบหน้า Rocco นี่คือสวยแฮงนะคะพี่น้องขาถัดมาเบื้องหน้าล้อกันบ้างดีกว่านะคะล้อนะคะก็คือเป็นล้ออัลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้วเลยนะคะ เป็นล้อหรือว่าเป็นล้ออัลลอยสเปคเดิมจากโรงงานเลยนะคะสำหรับคันนี้ยางนะคะยังหายางคือคือว่าสภาพดีอยู่นะคะ ดอกยางยังลึกนะคะนี่คมกริบอย่างนิ่มๆเลยนะคะใช้งานได้อีก หนึ่งถึงสอง ปีเลยนะคะสำหรับ REVO คันนี้นะคะ ตัวด้านบนของเขานะคะก็จะเป็นตัวกระจกมองข้างนะคะ ปรับพับไฟฟ้านะคะ มาพร้อมไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี ตรงนี้นะคะนี่ ตัวนี้นะคะในเท่าที่นี่สัมผัสเบิ้งนะคะ สีนะคะยังก็คือสีบางอยู่นะคะนี่สีบางนะบ่แม่นสีหนานะคะพี่น้องคะอาจจะมีเก็บงานบ้างบางสิ้นนะคะ เป็นปกติของรถมือสองนะคะ แต่ว่าบ่มีการเขาเอิ้นว่าบ่มีการดัดแปลงสภาพหรือว่าบ่มีการย้อมแมวให้พี่น้องนะคะ รับประกันโครงสร้าง หลักเช่นเดิมนะคะบ่มีอุบัติเหตุหนักบ่มีจมน้ำบ่มีน้ำท่วมตัดต่อดัดแปลงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ประวัติศูนย์นะคะยังครบอยู่นะคะพี่น้องขาด้านข้างกันเลยนะคะด้านข้างก็จะมาพร้อมบันไดข้างนะคะตัวนี้บันไดข้างยังสมบูรณ์สวยงามสีดำเงามาพร้อมกับตัวรถเลยนะคะส่วนมือจับของเพิ่นนะคะก็จะเป็นมือจับแบบโครเมียมนะคะตัวนี้นะคะจะบ่มีระบบ Smart Entry มาให้แต่ว่ามีสัญญาณกันขโมยมาให้เดิมจากโรงงานเลยนะคะตัวนี้ กระจกแท้กระจกเดิมจากโตโยต้าเลยนะคะติดฟิล์มให้แล้วรอบคันนะคะเป็นฟิล์มของลามิน่านะคะพี่น้องขาค่ะมาเบื้องหน้าหลังกันบ้างดีกว่านะคะตัวนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์นะคะดีเซลนะคะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตรปี สองพันสิบเจ็ด นะคะแล้วก็เป็นรุ่นท็อปตัว G พร้อมนะคะตัวนี้นะคะก็จะเป็นกระบะนะคะ Pre-Runner ยกสูงนะคะด้านท้ายกระบะนะคะบ่มีชนบ่มีการตัดต่อดัดแปลงมาให้พี่น้องนะคะโครงสร้างเดิมๆหมดเลยนะคะพี่น้องขาค่ะส่วนด้านหลังของเพิ่นนะคะก็จะเป็นไฟท้ายหรือว่าไฟเบรกนะคะก็ยังสภาพสวยๆนะคะสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะสวยงามสดใสมากๆเลยนะคะตัวนี้ก็จะมาพร้อมนะคะสัญลักษณ์นะคะโครเมียมของโตโยต้าเลยนะคะ มีตัวโครเมียมของไฮลักซ์นะคะรุ่น G REVO ยังอยู่ครบนะคะพี่น้องคะและก็มีไฟเบรกดวงที่สามอยู่ท้ายกระบะพร้อมนะคะเป็นแบบ แอล อี ดี นะคะพี่น้องคะ ตัวแถบโครเมียมด้านหลังนะคะก็คือสภาพดีหมดเลยนะคะถัดมาด้านล่างนะคะก็จะเป็นตัวบันไดหลังนะคะมาพร้อมกับตัวรถเลยนะคะตัวนี้ยังสีดำเงาสภาพเดิมๆเลยนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะตัวนี้ ข้อสีให้เบิ้งนะคะพี่น้องคะ ข้อสีก็คือยังแบบสีเดิมนะคะตัวนี้เป็นสีบางอาจจะมีเก็บงานบ้างบางชิ้นนะคะพี่น้อง นี่ ด้านท้ายของเขาก็จะมีตัวบันไดหลังมาพร้อมโครเมียมเช่นเดียวกันนะคะตกแต่งด้วยโครเมียมเลยนะคะ นี่อย่างที่บอกนะคะว่าเป็นเครื่องยนต์นะคะ สองจุดสี่ รุ่น G นั่นก็คือรุ่นท็อปนะคะต้องมีกล้องหลังแน่นอนนะคะตัวนี้มาพร้อมกล้องหลังเดิมนะคะติดตั้งเดิมจากโรงงานมาพร้อมกับตัวรถเลยนะคะ ด้านท้ายกระบะนะคะพี่น้องคะก็ยังจะมีหัวน็อตนะคะหัวน็อตเดิมแท้นะคะบ่มีร่องรอยของการแกะการถอดนะคะบ่มีขยับเลยนะคะหัวน็อตคือสวยมากๆแล้วค่ะสัญลักษณ์นะคะ ตัวหนังสือหรือว่าตัวอักษรตัว L นะคะมีทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวามีทั้ง L แล้วก็มี R พร้อมนะคะพี่น้องค่ะค่ะด้านท้ายกระบะนะคะก็บอกไปแล้วนะคะว่าบ่มีชนท้ายบ่มีแบบดัดแปลงแน่นอนนะคะเป็น Pre-Runner กระบะยกสูงนะคะตัวนี้ค่ะทำมาเบิ่งซุ้มล้อด้านหลังกันบ้างดีกว่านะคะตัวนี้นะคะเป็นล้ออัลลอยขนาดสิบเจ็ดนิ้วเช่นเดิมนะคะแม็กนะคะหรือว่าล้ออัลลอยเนี่ยบ่มีรอยขีดข่วนบ่มีริ้วรอยเลยนะคะบ่มีไปเบียดฟุตบาทนะคะมาพร้อมนะคะตัวนี้นะคะเอิ้นว่าดิกนะคะทั้งหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะคะพี่น้องคะยางนะคะยังสภาพนิ่มๆนะคะทั้งซีเส้นซีล้อเลยนะคะ ดอกยางนะคะยังลึกอยู่นะคะพี่น้องคะใช้งานได้ยาวๆอีก หนึ่งถึงสอง ปีเลยนะคะส่วนนะคะซุ้มล้อนะคะตัวนี้นะคะก็จะบ่มีร่องรอยของการลุยน้ำนะคะบ่มีสนิมเลยนะคะพี่น้องคะ ซุ้มล้อหรือว่าเบ้าโช้คสวยงามเลยนะคะและที่สำคัญนะคะตรงนี้นะคะเลขคัสซีเลขคัสซีตัวนี้เดิมแท้จากโรงงานนะคะเดี๋ยวนี้จะให้มาเบิ่งนะคะว่าเลขคัสซีตรงนี้นะคะจะตรงกับแผ่นเพจตรงของเครื่องยนต์บอนะคะพี่น้องคะค่ะพี่น้องเข้าที่นี่สัมผัสสีเบื้องรอบคันนะคะจากด้านข้างฟังพุ่นมาฟังพี่นะคะพี่น้องคะสีบางอยู่นะคะสีเดิมแท้หมดเลยนะคะตัวนี้อาจจะมีการเก็บงานบางเล็กๆน้อยๆนะคะแต่ว่าสีบ่หนาเกินไปนะคะสียังบางๆอยู่นะคะเปล่งประกายสดใสมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งโค้งสร้างนะคะภายในกันบ้างดีกว่าตรงนี้นะคะอันดับแรก โครงสร้างนะคะตัวนี้เมกอาร์คนะคะยังสวยงามนะคะตะเข็บเดิมแท้หมดเลยนะคะตัวนี้สวยงามมากๆเลยนะคะเมกอาร์คยังอยู่ครบนะคะและก็ ตะเข็บเดิมหมดเลยนะคะตัวนี้ของเดิมจากโตโยต้าเลยนะคะพี่น้องคะ ด้านในของซอกประตูด้านข้างนะคะหัวน็อตเดิมแท้หมดเลยนะคะนี่บ่มีการร่องรอยการแกะการถอดหรือว่าดัดแปลงสภาพเลยนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะโครงสร้างเดิมหมดเลยร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะพี่น้องคะซอกประตูฝั่งนี้นะคะพี่น้องคะก็ยังเดิมแท้หมดเลยนะคะหัวน็อตบ่มีการแกะบ่มีการถอดบ่มีร่องรอยของการตัดต่อดัดแปลงเลยนะคะสภาพเดิมมากๆเลยนะคะสวยจริงๆนะคะโครงสร้างเดิมจากโรงงานเลยนะคะสภาพโดยรวมถือว่าดีมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ เม็ดอาร์คนะคะตรงโค้งสร้างด้านหลังนี่ก็ยังอยู่เดิมครบหมดเลยนะคะเม็ดอาร์คสวยงามนะคะแต่เคปเดิมหมดเลยทั่วทั้งคันนะคะนี่ทั้งสี่ประตูเลยนะสวยมากๆเลยนะคะตัวนี้รับประกันโค้งสร้างนะคะบ่มีชนหนักบ่มีจมน้ำแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ รีโวคันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ สองจุดสี่ ลิตรนะคะเป็นเครื่องยนต์ VN-Turbo นะคะมาพร้อมหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะคะ แก้มซ้ายของเขาเนี่ยก็ยังอยู่สภาพเดิมหมดเลยนะคะแก้มซ้ายแก้มขวาคานนะคะก็ยังอยู่สภาพเดิมโครงสร้างเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะสำหรับคันนี้ หัวน็อตนะคะด้านบนนี่นะคะบ่มีร่องรอยของการถอดเลยนะคะหัวน็อตเดิมแท้นะคะนี่ บ่มีขยับเลยนะคะรูต่างๆก็คือกลมบล็อกนะคะและที่สำคัญนะคะสัญลักษณ์ตัวหนังสือของโตโยต้านะคะยังอยู่เหมือนเดิมแปลว่ารถสภาพเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะพี่น้องค่ะ รอย marking ยังอยู่เหมือนเดิมบอนะคะเดี๋ยวให้ตากล้องซูมให้เบิ่งนะคะรอย marking ต่างๆนะคะที่มาจากเดิมจากโรงงานนะคะก็ยังอยู่นะคะเม็ดองเม็ดอาร์คนะคะก็ยังอยู่เหมือนเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะแผ่นพลาสติกด้านข้างก็คือยังสภาพเดิมหมดเลยนะคะรูต่างๆก็คือกลมบล็อกเหมือนเดิมนะคะตัวนี้ แล้วก็ยังหัวน็อตแท้หัวน็อตเดิมนะคะบ่มีร่องรอยของการขยับเลยนะเนี่ย บ่มีเลยนะคะพี่น้องคะและตัวหนังสือนะคะ ตัว L ยังอยู่ครบนะคะ ตัวหนังสือตัว L ยังอยู่ครบ หนังสือตัว R ยังอยู่ครบนะคะ แปลว่าเดิมแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ โครงสร้างเดิมๆสวยๆเลยนะคะ พี่น้องคะค่ะ เดี๋ยวเขามาเบิ่งแผ่นเพจกันมาดีกว่านะคะ ที่นี่บอกไปว่าเมื่อกี้นะคะ เลขคัสซีตรงซุ้มล้อนะคะ จะตรงกับแผ่นเพจบอนะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยค่ะเห็นนะคะก็จะเป็นตัวนะคะโมเดลผลิตปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ เมื่อกี้ที่นี่บอกไปแล้วว่าเลขคัสซีตรงซุ้มล้อนะคะ จะลงท้ายด้วย เก้าห้าหนึ่งเจ็ด แผ่นเพจตัวนี้ก็เป็น เก้าห้าหนึ่งเจ็ด แปลว่าเดิมเดิมหมดเลยนะคะร่องรอยบ่มีร่องรอยของการแกะการเก่าบ่มีการถอดเลยนะคะ พี่น้องคะแล้วก็มาเบิ่งตรงนี้นะคะ แผ่นกันความร้อนนะคะ กับบ่มีเปื่อยบ่มียุ่ยเลยนะคะ สภาพเดิมหมดเลยนะคะเนี่ยรอย marking ต่างๆ ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ พี่น้องคะ ค่ะ แล้วก็ถัดมาด้านนี้นะคะ หัวน็อตนะคะ ยังเดิมแท้นะคะบ่มีร่องรอยของการขยับเลยนะคะ หัวน็อตเดิมอีหลีนะคะนี่ สีเดิมสีแท้นะคะ ข้อให้เบิ้งเลยนะคะ ว่าเป็นสีบางๆนะคะ สดใสสวยงามนะคะ สีเดิมจากโรงงานเลยนะคะบ่มีการกลับสีให้แต่อย่างใดสีบ่หนาจนเกินไปนะคะ ค่ะ มาเบิ่งตรงนี้กันบ้างดีกว่านะคะ ก็จะเป็น ตัวฐานแบตเตอรี่นะคะพี่น้องคะฐานแบตเตอรี่ยังสภาพเดิมอยู่นะคะ แบตเตอรี่ก็มีการเช็คสภาพมาให้แล้วนะคะใช้งานได้ยาวๆเลยนะคะ อีก สองถึงสาม ปีข้างหน้าเลยนะคะ พี่น้องค่ะคันนี้นะคะ RegentHome Car มีการขัดเคลือบสีคาสปาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ พร้อมใช้งานได้เลยนะคะ แล้วก็มีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์นะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วก็เปลี่ยนถ่ายของเหลวเช็คช่วงล่าง เช็คโช้คให้พี่น้องเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมใช้งานได้เลยนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวนี้นะคะจะพาไปเบิ่งนะคะออปชั่นภายในห้องโดยสารนะคะว่า REVO คันนี้ให้อีหยังมาแน่แล้วก็มีดีจังใดนะคะ ไปเบิ่งพร้อมๆกันเลยค่ะ ภายในห้องโดยสารของเขานะคะก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ ตัวนี้เป็นตัวท็อปจะได้เบาะหนังมาเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นเบาะหนังคนขับเนี่ยปรับไฟฟ้าได้หกทิศทางนะคะ พี่น้องคะเบาะนี่ยังเป็นแบบสเปคเดิมจากโรงงานเลยนะคะ มีเพียงแค่ฟอกเบาะทำความสะอาดให้เท่านั้นนะคะ แต่บ่มีการ ตัดต่อดัดแปลงให้นะคะ ก็คือยังเป็นสเปคเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ตัวนี้พวงมาลัยของเขานะคะก็จะเป็นสภาพเดิมหมดเลยนะคะ หนังนะคะ ตัวนี้หุ้มด้วยหนังนะเนี่ยบ่มีร่องรอยของการขาดบ่มีการบ่มีรอยแงะรอยกัดรอยถอดเลยนะคะพี่น้องคะ สียังอยู่เหมือนเดิมเลยนะคะ โลโก้ก็ยังโครเมียมเช่นเดิมนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้นะคะจะบ่มีระบบ Cruise Control มาให้นะคะ ก็คือว่าเป็น Power Multi Function ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ตัวนี้ ด้านข้างก็จะเป็นลำโพง tweeter ให้พร้อมนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นนะคะกุญแจนะคะ ระบบนะคะบิสตาร์ทนะคะพี่น้องคะแต่ว่าเพียงแค่ว่าบ่แม่นระบบ push start นะคะ แต่ว่าเขาเรียกว่าระบบนะคะกุญแจกันขโมยก็ยังอยู่เช่นเดิมนะคะ ตัวนี้ไมล์นะคะของคันนี้นะคะอายุอายุรถนะคะครบ สี่ ปีนะคะพี่น้องคะไมล์เพียงแค่ หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพันสามร้อยสิบสอง กิโลเมตรนะคะ รับประกันไมล์แท้นะคะ ประวัติ service ศูนย์ครบถ้วน รับประกันโครงสร้างหลักเช่นเดิมนะคะพี่น้องเขามาเบิ่งกันเลยนะคะ ตรงพวงมาลัยนะคะตัวนี้จะเป็น power multi function นะคะกับด้านนี้จะเป็นควบคุมนะคะ เครื่องเล่นมัลติมีเดียนะคะ รับสายโทรออกโทรเข้าแล้วก็เพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ เปลี่ยนเพลงได้เลยนะคะ จากด้านนี้เนาะ ส่วนด้านนี้นะคะก็จะเป็นตัวนะคะ ระบบควบคุมนะคะ การแสดงผลของการขับขี่นะคะ ตรงนี้ค่ะ เรียบร้อยเลยสวยงามมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ ส่วนด้านข้างของเขานะคะก็จะให้มาพร้อมระบบ central lock นะคะพี่น้องคะเดิมจากตัวรถเลยนะคะ และก็มีนะคะกระจกไฟฟ้านะคะสี่บานนะคะ แต่ว่าออโต้หนึ่งบานด้านคนขับเท่านั้นนะคะพี่น้อง ถัดมาด้านนี้เลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นคอนโซลนะคะพลาสติกสีดำเช่นเดิมนะคะ บ่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ริ้วรอยบ่มีเลยนะคะ สวยจริง ๆนะคะคันคันนี้พี่น้องคะแต่งนะคะวัสดุภายในตกแต่งก็จะเป็นสี silver สีเงิน สีเงินนะคะ พี่น้องบ่มีรอยขีดข่วนใด ๆเลยนะคะ สวยสวยงามอีหลีนะคะ สวยมากๆนะคะบ่ได้ย่องนะคะ แต่ว่ารถของ RegentHome Car นี่สวยอีหลีนะคะ พี่น้องคันนี้นะคะ ระบบความปลอดภัยนะคะ มาให้ถึงสองอย่างเลยนะคะบ่ว่าจะเป็นนะคะแอร์แบ็กคูนะคะแล้วก็มาพร้อมระบบเบรก เอ บี เอส พร้อมนะคะพี่น้อง ค่ะทำมาเบิ่งตรงหน้าจอกันบ้างเลยดีกว่าอย่างที่บอกนะคะ ว่าตัวนี้นะคะเป็นตัวท็อปของเครื่องยนต์ สองจุดสี่ รุ่น G นะคะ ซึ่งเป็นตัวท็อปนั่นเองนะคะ ต้องมี Navigator หรือว่าระบบนำทางได้เลยนะคะพี่น้องตัวหน้าจอนะคะก็จะเป็นหน้าจอเดิมจากโตโยต้านะคะ ขนาดประมาณ หก นิ้วนะคะ พี่น้องคะเป็นระบบ ทัชสกรีนนะคะ หรือว่าระบบสัมผัสใช้งานทั่วไปนะคะ คันนี้แน่นอนว่าเป็นตัวท็อปนะคะ ต้องมีระบบนำทาง Navigator พร้อมนะคะ และก็รองรับนะคะ Bluetooth ได้พร้อม iPod นะคะ ยู เอส บี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม มาตรฐานอยู่แล้วนะคะ รับสายโทรออกโทรเข้าได้เช่นเดียวกันนะคะ ค่ะ ถัดมาด้านล่างนะคะ ด้านล่างก็จะเป็นระบบแอร์นะคะ เป็นระบบแอร์ดิจิตอลแล้วนะคะ ตอนนี้มีปรับได้ถึง เจ็ด ระดับเลยนะคะ มาพร้อมระบบออโต้ให้พร้อมนะคะ มีไล่ฝ้าหน้าไล่ฝ้าหลังให้พร้อมนะคะ นี่ครบเลยนะคะ ออปชันจัดเต็มมากๆ ด้านล่างของเขานะคะ ก็จะมีตัวตัวชาร์จไฟนะคะ นี่ก็คือมาให้มาหลายนะคะ พี่น้องคะให้มาสองจุดเลยนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นช่องเสียบ ยู เอส บี นะคะ เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ ด้านบนนะคะ ข้างล่างก็วางของกระจุกกระจิกวางแก้วน้ำได้นะคะ ส่วนเกียร์นะคะ พี่น้องคะจะเป็นเกียร์ออโต้หก speed นะคะ พี่น้อง เป็น manual mode ก็ได้เป็น auto mode ก็ได้นะคะ ตรงนี้หรือว่า Tiptronic นั่นเองนะคะ ส่วนด้านข้างเกียร์ก็จะเป็น Eco Mode แล้วก็ Power Mode นะคะ Power Mode Power Mode แปลว่าเครื่องยนต์เต็มกำลังนะคะ Eco Mode ประหยัดพลังงานนะคะ พี่น้อง ส่วนด้านข้างของนี่เนี่ยก็จะเป็นที่พักแขนให้พร้อมนะคะนี่ที่พักแขนใส่ของกระจุกกระจิกได้ ด้านข้างกันบ้างดีกว่านะคะ ด้านข้างก็จะเป็นตัว cool box นะคะ ช่องเก็บความเย็นนะคะ ซึ่งให้มาในรุ่นของ E plus และก็รุ่น G นะคะ พี่น้องคะคือตอบโจทย์อีหลีเลยนะคะ ค่ะพี่น้องเดี๋ยวเขาจะไปเบิ่งนะคะ เบาะด้านหลังกันบ้างดีกว่านะคะ ว่าจะเป็นสภาพแบบใดนะคะ แต่ว่าก่อนจะไปนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้นี่พร้อมนะคะและอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งให้พร้อมนะคะ พี่น้องค่ะจะได้พ้อกันหลายๆคลิปนะค่ะไปเบิ่งกันเลยนะคะ ไปเลย ค่ะเขากลับมาเบื้องด้านหลังกันบ้างดีกว่านะคะ ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นเบาะหนังเช่นเดิมค่ะ เบาะหนังเนี่ยไม่ได้เฮ็ดอีหยังเลยนะคะพี่น้องคะมีการแค่ทำความสะอาดหรือว่าฟอกเบาะให้มันแบบใหม่ขึ้นแค่นั้นเองนะคะแต่สเปคเบาะยังเดิมโรงงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะนี่มีแอร์หลังพร้อมนะคะนี่สังเกตเข้ามาเลยเนี่ยแอร์หลังพร้อมนะคะตัวนี้จะมีแค่ในรุ่น E plus แล้วก็รุ่น G เท่านั้นนะคะพี่น้องคะ ส่วนด้านหลังเขาก็จะเป็นหมอนนะคะนี่มีสามตำแหน่งนะคะหมอนรองคอด้านหลัง feel การนั่งนะคะเท่าที่สัมผัสรีวิวทุกๆคลิปนะคะพี่น้องคะจะเห็นได้ว่าโตโยต้าเป็นกระบะที่รีโวเนี่ยเป็นกระบะที่แบบว่านั่งสบายบ่อึดอัดนะคะพี่น้องคะเป็นรถกระบะที่แบบว่านั่งแล้วแบบ head headroom ด้านบนเนี่ยก็คือยังเหลือๆเลยนะคะ legroom ด้านล่างช่องว่างระหว่างขาเนี่ยก็ยังเหลือๆเลยนะคะรองรับไปทุกสรีระนะคะพี่น้องคะนั่งสบายตอบโจทย์อีหลีแล้วก็เบาะเบาะเนี่ยเขาเอิ้นว่ามันรองรับสรีระในการนั่งอะค่ะพี่น้องคะเบาะนั่งแล้วบ่บ่ปวดหลังเบาะนิ่มนั่งแล้วสบายตูดสบายตัวนะคะนี่ก็คือแบบนั่งสบายอีหลีอยากให้มานั่งเบิ้งนะคะพี่น้องคะเนี่ยเบาะนิ่มๆเลยนะเนี่ยสเปคเดิมโรงงานหมดเลยนะคะมี ISOFIX มาให้ครบเลยสี่จุดนะคะตรงนี้เราจะมาสรุปนะคะโปรโมชั่นและก็ราคาอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็ข้อดีของ REVO นะคะตัวนี้นะคะราคาออกห้างป้ายแดงนะคะอยู่ที่ เก้าแสนหกหมื่นเก้าพัน แต่ว่าเมื่อนี้ราคาพิเศษเลยจาก RegentHome Car นะคะเพียงแค่ราคา หกแสนสามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะเครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทส่งฟรีทั่วไทยเลยนะคะค่ะเมื่อนี้นะคะก็จะมาแจ้งโปรโมชั่นประจำเดือนธันวากันบ้างดีกว่านะคะก็คือซื้อรถกับ RegentHome Car มื้อนี้นะคะรับส่วนลดสูงสุดถึง สองหมื่น บาทนะคะแถมประกันเกียร์เครื่องยนต์ อี ซี ยู ให้ สอง ปีแล้วก็ สองหมื่น โลไปเลยนะคะส่งรถฟรีทั่วไทยด้วยนะคะใครอยากได้ประดับยนต์นะคะใครอยากได้ของแถมนะคะติดต่อ RegentHome Car มาได้เลยนะคะเมื่อนี้นะคะนี่ขอตัวลาไปก่อนนะคะก่อนจะจากกันเนาะเช่นเดิมค่ะพี่น้องคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้นี่พร้อมนะคะพ้อกันคลิปหน้านะคะเมื่อนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ